อร่อยเลย อร่อยจังเลย อร่อยจังเลย
เอ็งก็กินเลยกินน้ำเขา
บุญ
เอาจืดๆนะ โอ้ยอยากนะ ตีนแบบแดง
มือ
เอาไปไกลๆกัน
ก็เลยเขาไม่ไอ้
ประกอบให้น้องดูแล้วประกอบให้น้องดูเดี๋ยวดูพี่ทำพี่ถังเกอร์เขาทำให้ดูไง ถังเกอร์น้องก็พูดอะไร
กินบักม่วงเมื่อกี้ใส่น้ำใส่ปากไหม
มันเสียบเจ๊
คืออีหนูถือมันติดขัด
โอ้อะไรที่เห็น
มันเป็นอย่างว่ามันบ่ถือปากมันอะไรบ่เมื่อกี้
สไปเดอร์แมนต้องใส่หมวกเพราะว่ามันร้อน
ว่าว่าสุนได้
สไปเดอร์แมนบอกว่าร้อนร้อนร้อนจริง
อีโลลงเอาสั่งหน่อย
ๆอะไรกัน
ไปสู่อันเลย
พอไปยังกินหอน
เขาเห็นยังก็ไปเห็นน้ำเขาเห็นเขาหลุดเลย
จะเห็นไอ้เด้อ เอามันอยาก
พี่ถังเกอร์ขยับไปแล้วน้องน้องเล่นขยับไปเลย
เอือก
น้องเล่น
ปุ่นเก็บมาปุ่น
ขยับไปให้พี่เขาให้พี่เขาเร็วลูกให้พี่เขาเร็ว
อ่า เล่นมาเบาเล่นมาเบา
เดี๋ยวนี้ตั้ง
อุ้ยน้องธรรมะทำอะไร
อย่ามา
มันไอ้มันเป็นเม็ดอันนั้นมัน
ขึ้นไม่ได้
เออติดคอ
กินแล้วเลยก่อน เห็นไปหน่อยกินเขา อุ้ยจังสิเหรอ
ควรทำไม
ขอโทษพี่เขาขอโทษพี่เขาเลย
มามา
ทำทำแบบนี้ไม่ได้นะ
มา
เล่นด้วยพี่เขาไม่ให้เล่นด้วยนะเนี่ย พูดเขาทำไม
ไม่เล่นด้วยแล้วไม่เล่นกับน้องธรรมะ
สั่งไอ้ดีนี่ เอ็ดกูซุยวะ ที่หาย
ใจดี
เดี๋ยวตัวนั้นตัวตัวนั้น
ระวังเลี่ยมใหม่ด้วย
พูดทำไมวะ
พูดอะไร ก็ขับรถไง น้องขับรถไง น้องทำรถให้น้องขับเร็ว
จะทำได้ยังไง
นี่ไงนี่ของเขา
ของใครของพี่ทังเคอร์
เออ
เขาจะประกอบ
ขอขอพี่เขาขอพี่เขา
ไม่ไม่ไม่ให้ ให้หรอก
โอ้เขาจะประกอบบ้านเหรอประกอบบ้านหรือเปล่า
เลย
อ่า
เดี๋ยวว่าอะไรเนี่ย ขับรถ
เช็ดปาก
เช่าได้แล้ว
เช็ดปากเช็ดปาก
ขับเลยแบบนี้ขับเลยลื่นลื่นเร็ว นี่นี่ขับรถลื่นลื่นไปเลยนี่ขับรถทั้งพี่ไปเลย
ควรอีกแล้วจะควรทำไม
น้องไม่รู้เรื่องทำไอ้น้องธรรมะไม่รู้เรื่อง
จะขนทำไม
ถังเคอร์ไม่เจ็บไม่เป็นไรหรอกนะ
อืมถังก็โตแล้ว
ธรรมะเขาไม่รู้เรื่องเขา
น้องไม่รู้เรื่องไง เดี๋ยวตีน
เขาหมั่นเคี้ยวเห็นถังเคอร์ตัวใหญ่ๆ
ก็อยากจับอย่างนี้ไงขย้ำอย่างนี้ไง เห็นถังเกอร์ขาว ตัวใหญ่พี่เขาใหญ่แล้วตัวใหญ่แล้ว